คุณหนูไอริส โซเฟียขอให้ท่านมาแจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นที่โรงแรมของท่านทูตจากแดนพักอยู่และพวกเขาทะเลาะกันอยู่ค่ะ ตอนนี้โซเฟียไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงดีเลยฉันตามไปไอ้ท่านตามไปที่นั่นนะคะ เข้าใจแล้วฉันจะรีบไปที่นั่นเดี๋ยวนี้แหละ เข้าใจแล้ว ฉันจะรีบไปที่นั่นเดี๋ยวนี้แหละ โซเฟีย ไอริสสัตว์เลี้ยงที่ฉันเคยขังเอาไว้ ไม่เจอกันนานเลยนะ ทิลาเซีย ท่าน เรแกน ได้เจอนายใหม่เลยลืมเจ้านายเก่าไปแล้วอย่างนั้นเหรอ ปล่อยฉันอยู่นี่นะ ที่นี่ไม่ได้เกิดอุบัติเหตุ หรือการทะเลาะอะไรทั้งนั้น ทั้งหมดนี้เป็นแผนของปีศาจตัวนี้สินะ ในที่สุดเจ้าก็ได้เจอเธอสักที จะให้ฉันปล่อยเธอไว้ง่ายอย่างนั้นเหรอ ไม่มีทางแล้ว ทีลาเซียถ้าได้คนที่ทำให้อาณาจักรของฉันล่มสลาย จะทำให้ท่านต้องชดใช้ด้วยเลือดให้ได้ โอ้ ใช่ละที่หน้าแบบนี้แหละ ที่จะเป็นสัตว์เลี้ยงที่ทำให้คนหลงไหลได้ นี่คือนายจักรแอริส และฉันก็เป็นนางสนมคนโปรดของฟาบาท นี่ท่านจงใจจะให้เกิดสงครามระหว่างสองอาณาจักรอย่างนั้นเหรอ สงครามกันเหรอ มันก็ขึ้นอยู่กับเธอไม่ใช่หรือไง เอ๊ะ แม้ว่าฉันอยากจะฆ่าเธอที่นี่ ตอนนี้ถ้าเราแค่ชดใช้ด้วยเมืองเพียงไม่กี่เมืองเท่านั้น ฟาบาทไอ้นี่ก็จะจบเรื่องทั้งหมด เธอเชื่อไหมล่ะ ทำไมตอนที่เผชิญหน้ากับเขา ฉันถึงได้ไร้เรี่ยวแรงได้ถึงขนาดนี้กันนะ แต่ตาที่เธอแสดงออกมามันทำให้ฉันรู้สึกพอใจมากเลยทีเดียว ไอริส อ้อนวอนฉันสิ แล้วฉันจะยอมปล่อยเธอไป ไม่ ไม่มีทางหรอก ฉันคือสายเลือดของราชวงศ์ดิวคนสุดท้าย เพื่อที่ได้แก้แค้นท่านไม่ว่าจะเป็นใครฉันก็ยอมมีแค่ท่านต่อให้ตาย ฉันก็ไม่ยอม ไอ้ฆาตกรโรคจิต โอ้ ดีจริงๆเลย ถ้าอย่างนั้น ก็อย่าว่าฉันใจร้ายคุณแล้วกัน เอ้ย ที่บาเซียแม้ว่าจะต้องตายต่อให้ต้องตกนรก ฉันก็จะขอสาปแช่งแก ฟาเดลัน ท่านทีลาเซีย ท่านรู้ตัวหรือเปล่าว่ากำลังทำอะไรอยู่ เลดี้ เลดี้ อย่ากลัวไปเลย ผมมาที่นี่เพื่อมารับตัวเลดี้กลับไป ขอบคุณ คุณฟานเดอร์ลัน ฟานเดอร์ลัน น่าจะพาเธอไปไหนไม่ได้ถึงนั้น เธอคือนักโทษของฉัน เป็นจำเลยจากราชวงศ์คิว แต่เลดี้เองก็เป็นลูกศิษย์เพียงคนเดียวของผม เช่นกัน ท่านคงไม่อยากเป็นศัตรูกับตระกูลฟานเดอร์ลันใช่ไหม ก่อนที่จะเดินทางมาอาณาจักร ท่านพ่อได้กำชับไว้ว่าห้ามทำให้ฝ่าบาทแอริกกับตระกูลฟานเดอร์ลันขุ่นเคืองเป็นเด็ดขาด เธอนี่เป็นนักโทษที่ดีจริงๆนะ ฉันดีเลยก็ว่าได้ เลดี้เอริสไปกันเถอะ เอริสไว้สักวันฉันจะจับเธอมาขังไว้ในกรงที่ฉันสร้างไว้ เพื่อเธอให้ได้ ฉันไม่มีวันปล่อยเธอไปง่ายๆหรอก เลดี้ ให้ผมส่งคุณกลับไปที่ราชวังดีไหมครับ ไม่นะ ตอนนี้ยังไม่ได้ โอเค ถ้าอย่างนั้นคุณอยากไปที่ไหนล่ะ ฉันไม่มีบ้านไป ไม่นะ ฉันไม่มีบ้าน ไม่มีที่ที่จะกลับไปอีกแล้วล่ะค่ะ ขอโทษจริงๆ ผมไม่ควรพูดเรื่องนี้ออกมาเลย ถ้างั้น ผมจะพาคุณไปสถานที่ที่คุณต้องการ ตกลงไหมครับ เราเคยได้ยินเรื่องราวในอดีตของเธอมาบ้าง แต่ทันทีที่ได้เห็นเธอตกในสถานการณ์อันเลวร้าย ฉันก็ตระหนักได้ว่าอดีตนั้นเข้มแข็งแค่ไหน ถึงได้รอดชีวิตมาได้จนถึงทุกวันนี้ ฉันอยากได้ให้อาจารย์พาฉันไปหลบอยู่ในสถานที่ที่ฉันสามารถซ่อนตัวได้ชั่วคราวนะคะ ตกลง อาจารย์คะ ตอนนี้ฉันเหนื่อยมากจริงๆ ให้ฉันพิงคุณจะได้ไหมคะ เลดี้ถ้าไม่รังเกียจเชิญคุณพักผ่อนได้ตามสบายเลยนะ ผมจะคอยดูแลคุณเอง ไม่ว่าคุณจะเป็นสนมคนโปรดของฝ่าบาท แต่ตอนนี้คุณไม่ต่างจากเด็กน้อยไร้เดียงสาเลย ครึ่งชั่วโมงผ่านไป แอริ เรามาถึงกันแล้วนะ ถึงแล้วที่นี่ที่ไหนแล้วคะ คุณก็ลอง ลองดูเองเถอะ ว้าว สวยจังเลย นี่มันทุ่งทานตะวันนี่ ผมรู้มาว่าทานตะวันคือดอกไม้ประจำชาติของอาณาจักรคิว ผมเลยคิดว่าคุณน่าจะชอบมัน ใช่ค่ะ ฉันชอบมาก สมัยเด็กพ่อชอบพาฉันกับน้องสาวมาเดินเล่นที่สวนดอกไม้ตลอดเลย ทำให้ฉันอดคิดถึงบ้านไม่ได้เลยจริงๆ คิดถึงพ่อ น้องสาวแล้วก็แม่ของฉัน ผมเองก็ชอบดอกทานตะวันเหมือนกันครับ เพราะมันจะทำให้หันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์ และอดทนต่อแรงลม ฝน แสงแดด นี่คุณฟานเดอร์ลันกำลังให้กำลังใจฉันอยู่อย่างนั้นเหรอคะ ใช่แล้วอริส คุณคือลูกศิษย์ของผม เพราะงั้นผมไม่อยากให้คุณต้องมา ถูกความมืดกลืนกินทั้งใจ ไม่อยากให้จิตใจของฉัน ต้องตกอยู่ในเหวสินะคะ คุณฟานเดอร์ลันรู้ไหมคะ ว่าทานตะวันสีแดงมีหน้าตาเป็นแบบไหน ทีลาเซียเป็นคนนำกองทหารของอาณาจักรมากันตีเข้าโจมตี และสังหารทุกคนที่อยู่ในอาณาจักรของฉัน เปลวเพลิงลุกโชน อยู่นานถึงเจ็ดวันเจ็ดคืน เลือดของราชวงศ์และประชาชนหลั่งไหล ย้อมดอกทานตะวันให้กลายเป็นสีแดงฉาน ฉันเป็นเพียงคนเดียวที่รอดชีวิตมาได้ แต่แล้วก็ต้องตกเป็นเชลยและอยู่ในกรงที่เขาสร้างขึ้นมา ตัวฉันเป็นได้เพียงของรางวัลที่เขาเอาไว้โชว์โอ้อวด ความสำเร็จก็เท่านั้น เรื่องพวกนี้ได้ถูกบันทึกไว้ในหนังสือประวัติศาสตร์ แต่หลังจากที่ได้ฟังเธอเล่าแบบนี้ ทำให้รู้สึกถึงความเจ็บปวดมาก จนฉันจินตนาการไม่ออกเลยเลย เอริสผมขอโทษนะ ตั้งแต่วันที่อาณาจักรถูกทำลาย ฉันก็ไม่ต่างจากอยู่ในขุมนรกแล้ว และสิ่งที่ทำให้ฉันยังมีชีวิตอยู่ได้จนถึงตอนนี้ เพื่อแก้แค้นเท่านั้น ฉันจะฝังเขาไว้ที่ทุ่งทานตะวัน และให้คนที่ตายไปทรมาน วิญญาณของเขา คุณฟันเดอร์แลนด์ คุณเกิดมาในตระกูลที่ทรงอิทธิพลไม่เคยเจอกับเรื่องโศกเศร้า แบบฉัน ทำไมคุณถึงได้แนะนำฉันแบบนี้ มีครั้งหนึ่งที่ฉันต้องการกำลังของคุณ แต่คุณบอกว่าฉันอ่อนแอเกินไป แต่วันนี้คุณได้เห็นสภาพที่ฉันยับเยินแล้ว แบบนี้แล้วไม่มีทางที่คุณจะมาร่วมมือกับฉันแน่นอน นี่คุณ ตอนนี้ฉันจะใช้ความรู้ของตัวเองจัดการเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นฉันจะไม่รบกวนคุณอีก ขอแค่คุณไม่ขวางทางฉันก็พอ ฉันจะพูดเป็นครั้งสุดท้ายคุณฟานเดอร์ลัน ขอบคุณสำหรับน้ำใจของคุณในวันนี้ พาฉันกลับไปเถอะ เดี๋ยวก่อน เลดี้ ผมเต็มใจ อะไรนะคะ คุณว่าอะไรนะ?